สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับรายการ trickไรง่ะ อี พี ที่ สิบหก นะครับ อี พี นี้จะแหวกออกมาก็คือเป็นตำแหน่ง Sentinel นะตำแหน่งเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตำแหน่งหลักนะหลังๆมาก็จะกลายเป็นตำแหน่งรองเพราะว่าไปเล่น smoke ซะส่วนใหญ่ก็จะมาแนะนำ skill และวิธีการเล่นของตัวละคร Sage นะฮะมาเริ่มต้นจาก skill แรกนะฮะก็จะเป็น Barrier Orb นะฮะ นี่พอวางมาปุ๊บจะเป็น barrier เหมือนเป็น barrier หยกนะฮะสี่แผ่นแบบนี้ข้อดีคือสามารถบล็อกทางศัตรูได้นะ แต่ว่าศัตรูเนี่ยก็จะยิงทิ้งได้นะ ถ้าเราวางไปปุ๊บมันจะมีรอยร้าวขึ้นก่อนปุ๊บนี่มันจะเป็นแผ่นร้าวแบบนี้นะศัตรูก็จะยิงทิ้ง นี่ก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะฮะ แต่ถ้าเป็นแผ่นเต็มแบบนี้ปุ๊บมันก็จะใช้เวลามากกว่าเดิมอะ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเป็นทางแคบๆเนี่ยผมแนะนำว่า wall เป็นตรงๆแบบนี้จะดีกว่านะ เป็นแบบนี้ถ้าศัตรูเห็นแบบนี้ wall ออกมาแบบนี้ปุ๊บเขาจะยิงเลยฮะ อันแรกพอเขาวิ่งมาเขาจะมาติดอันที่สองถ้าเราเจอก็เราก็วิ่งอ้อมมาแล้วก็ยิงอันที่สองไปเลยฮะ จะเป็นแบบนี้ปุ๊บแค่นี้เราเข้ามาได้ แต่ว่าถ้ามีตัวยืนดักก็ซวยไปนะ ต่อไปก็จะเป็น skill slow orb นะฮะก็จะเป็น skill ที่ใช้เพื่อ slow ศัตรูนะฮะนี่สมมติ ยิงมาปุ๊บศัตรูวิ่งมาก็จะ slow นะฮะ มันก็จะมีเสียงถ้าเดินปกติ หรือถ้า เรากด shift นะมันก็จะไม่มีเสียง skill ต่อไปก็จะเป็น skill Healing Orb นะฮะ ก็จะเป็นลูกแก้ว heal ให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยการคลิกซ้ายนะฮะ ก็จะแนะนำว่าถ้าเพื่อนยังเลือดลดนิดเดียวนะยังไม่ต้อง heal ก็ได้นะ คนแรกไปปุ๊บกลับมาเลือดลดนิดเดียว เราไป heal เนี่ยหันจะมาอีกทีเพื่อนคนที่สองเลือดแบบสีแดงไม่น่าไป heal คนนั้นเลยอะไรแบบนี้นะ ก็คือเรารอดูก่อนว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะฮะ ก็จะเป็นการคลิกซ้ายเพื่อเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะฮะ ก็เล็งไว้ที่เพื่อนส่วนการฮิวตัวเองก็จะเป็นคลิกขวานะฮะ นี่ มันก็จะมีเวลา ต่อมาก็จะเป็น skill ultimate นะ Resurrection หรือชุบชีวิตนั่นเองอะสมมติเพื่อนนำเราไป เพื่อนโดนตรงนี้ยิงตายศัตรูอยู่ตรงนี้ศพเพื่อนเราอยู่นี้ เราก็ดูสถานการณ์นะว่าเนี่ยถ้าเราชุบเนี่ยมันเล็งรอแน่นอน เราก็อาจจะ wall ปิดปุ๊บ แล้วก็หันมาชุบเพื่อน หรืออีกแบบหนึ่งก็คือกดชุบปุ๊บหันมา ยิงนะ หรือหันมาเล็ง เพื่อกันเพื่อนนะ หรือจะเอาให้ดีก็คือมีเพื่อนอีกคนเข้าไป trade ได้เลยก็จะดีมากนะ skill ชุบถ้าเรามีเนี่ยเราดูไปเลยนะฮะว่าราวนั้นน่าชุบไหมสถานการณ์เป็นยังไง อย่างเช่นสถานการณ์ที่เสียเปรียบก็คืออีกฝ่ายเนี่ยมีมากกว่าสองตัวขึ้นไปนะ อันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องชุบก็ได้ หรือสถานการณ์ที่ศัตรูเนี่ยมีสองคนหรือหนึ่งคนเนี่ยสถานการณ์แบบเนี้ยน่าชุบเพราะว่าเราจะกลับมารู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีเพื่อนมาอีกคนเพื่อบอกข่าวให้กับเรานะว่าศัตรูเนี่ยเอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็จะดีกว่าอยู่คนเดียวนะฮิวได้ก็ฮิวชุบได้ก็ชุบต่อมาก็จะเป็นการใช้ Grim Wall หรือ boost ที่จะทำให้เราเนี่ยขึ้น ไปข้างบนนะอยู่ในจุดที่สูงขึ้นจุดแรกมาที่จุดนี้นะวงกลมลากเมาส์ลงให้มันจนแบบไปไม่ได้แล้วนะแล้วเราก็มาเล็งตรงนี้ผ่ากลางลงมาแล้วก็มาอยู่กลางบล็อกตรงนี้นะกด C เพื่อให้ wall เป็นเส้นตรงแล้วก็กระโดดนั่งนะเวลาจะขึ้นไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เราจะขึ้นมายิงแบบนี้ได้ จุดต่อมาก็เป็น A shot นะอันนี้ก็จะง่ายๆไม่ต้องเล็งอะไรนะนี่ก็ให้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนด้วยนะปุ๊บ นี่เราก็ได้ทั้ง wall ที่เรากันด้วยแล้วก็ทำให้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็ได้ยิง A Link Catwalk ต่อมาก็จะเป็นตรงกลางนะก็เรามาขึ้นบนนี้ชิดมุมเล็งมาประมาณนี้ตรงหัวขวดแล้วก็กด C เป็นเส้นตรงแล้วก็ปุ๊บขึ้นมา นี่แล้วก็ แบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าเราโดนดันมาปุ๊บเรากระโดดลงมาข้างล่างนี่ก็เล็งยิงขาได้ ประมาณนี้นะต่อมาก็จะเป็นจุดที่อยู่ใน market เรากดขึ้นไปอันนี้ก็มีเล็งนิดนึงนะนี่เล็งมาตรงกลางทำ wall ให้เป็นเส้นตรงแล้วก็เล็งให้มันให้มันขึ้น นี่เห็นไหมมันจะขึ้นละไม่เอาแบบลงไปข้างล่างแบบนี้นะให้มันแบบเหมือนลอยๆเนี่ยเห็นไหม นี่ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมอย่างนี้เราก็ wall ได้เลยไม่ต้องกระโดดไม่ต้องอะไรเราก็จะเห็นหัว ก็แนะนำเป็น Vandal และ Guardian นะ หรือ Operator ส่วน wall ตรงนี้ก็ไม่ต้อง wall แบบนี้นะเราจะ wall แบบนี้ก็ได้แหละแต่ว่าแบบนี้ดีกว่านี่เรา wall นี่ถ้า wall แบบนี้เราจะเล่นได้สองแบบก็คือขึ้นมาปุ๊บ ยิง หรือเรามาตรงนี้เดินมาย่องย่องมา นี่ประมาณนี้นะมันก็จะเหลือรูให้ศัตรูเนี่ยเดินมาน้อยนะถ้าเขาไม่ยิง wall ให้แตกก็จะเดินแบบ body block กันต่อมาฮะเป็นกิม wall ตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นกล่องนะนี่กระโดดมาแล้วกดนั่งเลยนะไม่งั้นตกนะเราก็เล็งนะปึ๊บปึ๊บนี่ก็เล็งมาตรงนี้นะนี่เราก็ลองฟันดูว่ามันจะโดนตรงมุมหรือเปล่านี่ถ้ากดฟันปุ๊บมันโดนมุมแล้วก็มาเล็งตรงนี้วงกลมกระโดดจำไว้ฮะกระโดดให้ถึงจุดสูงสุดก่อนแล้วค่อยกด wall นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ เราก็จะได้ยิงปึ๊บปึ๊บ นี่หรือจะมาอีกฝั่งตรงนี้เราก็เล็งจากตรงนี้มันตรงๆนะปึ๊บออกมาประมาณนี้ นี่ลองฟันดูมันจะโดนตรงมุมแล้วก็มาเล็งตรงนี้ ตรงนี้นะปึ๊บ สามเหลี่ยม นี่นะพอเราขึ้นมาได้แล้วก็นี่จะได้แบบนี้แล้วก็สามารถยิงตัวที่ จะเข้ามาจาก market ได้แล้วก็จะยิงจากตรงนี้ได้เหมือนกันนี่ ฝั่งบุกก็ง่ายๆนะเก็บลูกแก้วให้เรียบร้อย นี่แล้วก็ wall ขึ้นอย่างนี้เลยนะจะมายืนสักสองคนก็ได้ช่วยกันยิงซ้ายยิงขวานะฮะ ปึ๊บ ขึ้นมา เห็นหมด อันนี้ก็จะเป็นด่าน ascent เดี๋ยวเราจะไปดูด่านอื่นกันบ้างนะฮะ ก็ไปชมกันเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่ในด่าน Pearl นะครับ เราจะมาใช้เป็นฝั่งป้องกันนะ ศัตรูมาทางนี้ เนี่ยเล็งดีๆนะ ให้มันแบบให้มันออกมาทางนี้ด้วย ปึ๊บ นี่แล้วก็มา
หลบอยู่ตรงนี้
หรือถ้ามาจากฝั่งอาร์ตนะ แล้วก็ wall ให้มันปิดไปเลย เราอะขึ้นมาบน wall ถ้าเราจะกันกลางนะฮะ นี่ wall แบบนี้ให้เราขึ้นอยู่ข้างบนนะ นี่เห็นไหม ช่องมันจะเล็กมาก ถ้าอยากผ่านทางนี้ก็ต้องยิงสามแผ่นนะฮะ หรือจะ wall แบบนี้เลยก็ได้นะ อีกฝ่ายก็ต้องยิงสองแผ่นเพื่อจะเข้ามา ต่อมาเราจะมากันตรงกลางกันต่อนะ ก็คือ นี่ wall แบบนี้ให้มันมีออกมาด้านข้างอย่างนี้นะ พอ wall ปุ๊บเราต้องรีบวิ่งไปเลยนะ นี่เห็นไหมมันก็จะเห็นตรงนี้นะ อีกจุดหนึ่งก็คือกระโดดมาตรงนี้ กดคลิกขวาให้มันออกมาแบบนี้ อีกจุดหนึ่งก็จะยากหน่อยนะ ก็คืออยู่บนนี้ เล็งตรงนี้นะ ตรงปลาย กระโดดนั่งนะ ตอนวาง เห็นหัวแน่นอน หรือแบบนี้ก็ได้ ง่ายๆเลย นั่งรอดิ ปึ๊บออกมา อย่างนี้ก็ได้ ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็ได้กันด้วย หรือถ้าคุณเป็นฝ่ายตรงข้าม มาอย่างนี้ก็ได้ ยิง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 ปุ๊บ วอ ขึ้นไปข้างบน ได้เลย เดี๋ยวเราเข้าฮอมาได้ เราจะขึ้นไปแล้วก็ได้ปิดรูนี้ด้วย เป็นประมาณนี้ ส่วนด่าน heaven นะ ก็มาตรงนี้นะ ถ้ามีศัตรูดันมาจากตรงนี้สองทาง แล้วก็กระโดดมาขั้นนี้นะ ทำให้เป็นแท่งตรงนะ พอเรากระโดดกลับหลัง ให้เราเงยหน้ามากดวางวอลข้างบนนี้ เป็นประมาณนี้นะ ถ้าเราไม่วางที่เมื่อกี้นะ แล้วก็อาจจะดันจนเข้ามาแล้วนะ ก็ปิดข้างบนไปเลย อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้ ให้เป็นแท่งตรงไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบุกมา A นะฮะ ถ้า B เราก็เคลียร์ซ้าย แล้วก็วอลปิดอย่างนี้ ให้เราขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็มายืนมุมนี้ก็ได้ ถ้าเราจะบุกไป C แต่ว่าอีกฝ่ายนี่ก็ดันมานะ เราก็กระโดดขึ้นมากล่องนี้ แล้วก็วาง wall ไปอย่างนี้ ขึ้นมายิง ส่วนถ้าเราบุกเข้า C ไปได้ก็ wall แบบนี้ ให้เป็นแนวยาวไปนะ แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายเล่น Sage เหมือนกัน หรือถ้าเราเป็นฝั่งกันแล้วเจอ Sage ฝั่งตรงข้ามทำแบบนี้แล้วก็ wall ขึ้นไปเลยนะนี่ มาได้เหมือนกัน ต่อมาการ A ก็ให้เรา boost ขึ้นไปข้างบนนะ ปุ๊บเราจะหลบอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะ หรือจะอยู่บนนี้ก็ได้
รอ
แบบนี้ก็ได้นะ ง่ายๆเลย แล้วก็หลบไปสองมุมอีกแล้ว ส่วน B ก็ wall แบบง่ายๆ เราก็ขึ้นได้ นี่หรือเพื่อนเราจะอยู่ตรงนี้ ถ้าปิดประตูนี้เราทำตรงๆไปแบบนี้นะ แล้วก็วิ่งผ่านตรงนี้ไปแบบเร็วๆเลยนะ ปึ๊บ นี่เราก็มานั่งหลบตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายเข้ามาก็ต้องยิงตรงนี้ให้แตก ต่อไปก็วอลนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ นี่จะเป็นแบบนี้ แค่บูทขึ้นมาเฉยแต่ทีเนี้ยเราจะสามารถเลือกเล่นได้ว่าเราจะไปอยู่บนนี้หรืออยู่ ตรงนี้ เนี่ย แบบนี้ก็ได้ ง่ายๆ ก็เป็นประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นด่าน bind นะครับผมประมาณตรงนี้ อันนี้กัน A นะฮะ ปึ๊บบูทขึ้นไป แล้วก็จะยิงตัวที่อยู่ A short ได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็มาตรงนี้นะ เป็นแนวตั้งเข้าไปใน U hall บูทเข้าไป ปึ๊บ นี่ได้ยิงตัว A short ถ้าแบบมันมี smoke ปิดวิ่งเข้า U hall มาก็มาหาเราไม่ได้นะ เพราะว่ามันมี wall กั้นอยู่ แล้วก็กระโดดข้ามไม่ได้ด้วย ก็อีกจุดหนึ่งนะ อยู่หน้าห้องน้ำก็จะ boost ขึ้นไปข้างบน ก็เป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ขึ้นมา อ่ะ นี่เราถ้า ยิงทั้งตัวที่มาแอบชิดตรงนี้ แล้วก็ตัวที่จะวิ่งเข้า U hall ถ้าอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นเราด้วยซ้ำอ่ะ ขนาดนั่งก็ไม่เห็น ต่อมาเป็นฝั่งกัน B นะฮะ basic B ลองง่ายๆ ปึ๊บ ปิด ขึ้นมายิง หรือจะปิดตรงนี้ ปึ๊บ ออกมายิง เราก็จะได้ยิงตัวที่กำลังเดินมาด้วยนะ ต่อไปใน Hookah ประมาณนี้ก็ได้ เราจะยืนฝั่งไหนก็ได้นะฮะ ปึ๊บ บูตตัวเองขึ้น ออกมายิง หรือถ้ามาจุดนี้ ก็กระโดดถอยหลังนะฮะ นั่ง ถ้าเราเห็นแค่ปลายหัวเราก็ยิงได้นะฮะ เพราะว่าผ้าตรงนี้มันยิงทะลุได้ มุมมองอีกฝ่ายก็จะแบบ ไม่เห็นนะเห็นแค่นิดเดียวโผล่มาก็ตายละหรืออยากยิงทั้งสองฝั่งก็แบบนี้ นี่เราก็ได้ยิงทั้งตรงนี้ก็ออกมายิง B long หรือถ้าเอายากหน่อยก็ กระโดดขึ้นมาตรงนี้กระโดดพุ่งมาเลย ปึ๊บ แล้วก็ได้ยิงตรงนี้ garden แล้วก็ได้ยิงตรง hookah นะครับต่อมาบุกมาจาก B long นะก็ ยิงเคลียร์ไปอีกฝ่าย smoke สมมติอันนี้เป็น smoke หรือเป็น wall ของ Sage ฝั่งตรงข้ามแล้วก็นี่ถ้ากระโดดขึ้นมาอย่างนี้ไม่เห็นแล้วก็ต้อง boost นี่เป็นเส้นตรงนะ นี่ขึ้นมา ยิงได้เลยหรือว่าถ้าเราไม่ boost ขึ้นแบบนี้นะแล้วก็ เคลียร์ฝั่งนี้ออกตรงนี้ออกมา wall boost ตรงนี้ ขึ้นมายิง กระโดดขึ้น ยิงคนที่ rotate มา วางมาจาก A ก็ยิงได้ ส่วนถ้าอยากยิงตัวที่ rotate wall อย่างนี้ ส่วน wall ตรงนี้ก็เป็นเส้นตรงแบบนี้ไปเลย มันก็จะเข้าไม่ได้ต่อมาบุก A ฮะบุก A ยิง heaven เพื่อนเราก็อาจจะเล่นเลสกระโดดเข้าไปเคลียร์ข้างในถ้าปกติเราก็จะแบบ wall อย่างนี้ใช่ไหม ซึ่ง wall แบบนี้เราจะไม่เห็นเลยว่าข้างหลังมีอะไรเราจะยืนอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันต้องยิงโดนหัวไงเนี่ย ส่วนถ้าเราเปลี่ยนมา wall แบบนี้ boost ตัวเองขึ้น ปุ๊บ เห็นหมด นี่เรามาเล่นตรงนี้ได้ หรือถ้าบุกจากห้องน้ำแล้วก็เคลียร์ heaven จากตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อย เราก็ มา wall ตรงนี้ ปุ๊บ นี่เราเห็นปลายตรงนี้ นี่ตรงนี้เราก็สามารถวางตรงนี้ได้ โดยที่กำแพงไม่แตกนะครับผมประมาณนี้ฮะ ด่านต่อมาก็เป็นด่าน split นะฮะเราจะทำแบบง่ายๆก่อนก็ได้นะฮะ แบบนี้ ปุ๊บ ออกมายิง หรือเราจะมาอย่างนี้ก็ได้นะนี่เล็งให้มันเห็นขอบออกไปนะเนี่ยบางทีเรามาอยู่ใกล้เกินปุ๊บมันจะไม่ยืดออกไปนะเราก็ต้องเข้ามาอีกนิดนึงปุ๊บมันจะต่อให้เรา นี่เราก็ออกมาแค่นี้ก็พอนะ แบบเบสิกก็แบบนี้ หรือจะแบบนี้ก็ได้นะ ก็ได้ หรือจะแบบนี้ดี นี่ นี้กรณีแบบว่ามันอาจจะวางบอมแล้วเราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ขึ้นมายิงร่องนี้ก็ได้ ถ้าเราไม่ดันเราก็ปิดตูนี้เลยก็ได้ ถ้ากลางๆก็ธรรมดาธรรมดานะฮะ นี่ขึ้นมายิงธรรมดา ต่อมาการ B นะฮะถ้าจะเอาชัวร์แบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปปิดเพราะยังไงมันดันมาถึงตรงนี้แน่นอนนะบริเวณตรงนี้แล้วก็ปิดตรงจุดวางเลยแล้วกัน นี่มาดักตรงนี้เอาอีกฝ่ายก็แบบอาจจะแบบเป็น Sage อีกฝ่ายเป็นอย่างนี้ปุ๊บเดินมาอ้าววางไงเลยทีนี้วางไม่ได้เสียเวลายิงหรือเราจะ boost ขึ้นมาบนนี้นะก็ทำให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้ นี่แบบนี้นะ สามารถมานั่งบนนี้ได้ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ มันทำยาก แล้วก็เปลืองด้วย เต็มที่เล่นได้แค่ หนึ่งถึงสอง ราว แค่นี้ศัตรูก็จับทางได้นะ ต่อมาบุกมา B ก็อาจจะแบบเบสิกง่ายๆ หรือเราจะมาแบบนี้ก็ได้นะ ทำให้มันคลิกขวาให้มันเฉียงๆ มาตรงกล่องนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ เซอร์ไพรส์อันนี้ฝั่งกันก็ทำได้เหมือนกันนะ โดยการเฉียงไปฝั่งซ้ายให้มันเข้ามุม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าทำดีๆหน่อยเนี่ย มันจะยื่นออกมาตรงนี้ เราสามารถนั่งตรงนี้ได้นะ หรือว่าออกมายิงอย่างนี้ ต่อไปดัน A ก็กระโดดขึ้นมาบนนี้นะ ทำให้เป็นเส้นตรงเหมือนเดิม กระโดดถอยหลังแล้วก็วางบนข้างบนนี้นะ นี่ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเห็นตัวที่แอบยิงบน heaven ต่อมาก็จะเป็นด่านสุดท้ายนะฮะ ก็คือด่าน lotus นั่นเองนะฮะ ก็เริ่มจากการกัน C ก็จะเป็นอย่างนี้ wall ตรงนี้นะ ปึ๊บ ขึ้นไป เราไปอยู่ข้างหลัง ตรงนี้จะสามารถใช้ได้ทั้งฝั่งบุกและฝั่งกัน ฝั่งบุกก็คือเมื่อเราวาง spike เสร็จนะฮะ เราก็จะเล่นแบบนี้ เปิดประตูมาโดนโดน มาจากตรงนี้ก็โดน มาจากน้ำตก เล่นได้หลายมุม หรือ wall แบบ basic แบบนี้ หรือเราจะมาเล่นตรงนี้นะ ให้มันมาอย่างนี้ ปึ๊บ ใส่มา ถ้ามันวิ่งมากับเราก็จะเห็นหัว ปึ๊บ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  ส่วนตรงนี้ก็ยิงได้ ส่วน B ก็ธรรมดา wall แบบนี้ ปึ๊บ บูทมายิงก็ได้ นี่ แล้วก็ออกแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นอัน A กันนะ ก็มาเริ่มจาก basic ตรงนี้นะ ปึ๊บ wall ขึ้น ง่ายๆ หรือเราจะทำแบบนี้ ตรงกล่องนี้จะคล้ายๆกับจุด B ในด่าน split นะฮะ นี่ เหมือนกัน ปึ๊บ นี่ ขึ้นมา เราจะยิงตรงนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าเราจะกระโดดหลบไปข้างหลังแบบนี้ ปึ๊บ นี่ ก็จะเหลือที่ให้นิดหน่อย จิตสัมผัสยิงไว้เลย มันยิงทะลุอยู่แล้ว นี่ ต้นไม้ ตรงทรีเข้าก็ยิงไปเลย ต่อไปฝั่งบุกเล่นได้หลายแบบ อย่างนี้ ขึ้นมายิง ต่อไปจุด B นะก็ boost ขึ้นตรงนี้ ปุ๊บ นี่ แล้วก็รอตัวดันมาเก็บลูกแก้วแล้วก็ยิง หรือถ้าจะยิงคนที่มาเก็บลูกแก้ว C นะแล้วก็ กระโดดขึ้น wall อย่างนี้ ยิงตรงนี้ก็ได้ยิงตรงนี้ก็ได้ ต่อไปเป็นการบุกไป C นะ ปกติผมเนี่ยจะชอบใช้แบบนี้ ปุ๊บ wall ขึ้น ยิงตัวตรงนี้ ตรงน้ำตก สมมติเราวางตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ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  เรา wall ตรงนี้ปุ๊บ เดินขึ้นไปแอบตรงนี้ นี่ยิงได้สามมุม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น Sage ในแต่ละด่านของผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ